ครับ
แบน มีปลื้มใครพิเศษ พี่จะได้อานิสงส์นิสง ฝากของมามีไหม
ก็ชอบพี่เวียค่ะชอบ
เอาไม่รู้ที่แหล่งข่าวเราสืบมาตรงหรือเปล่านะไปชมค่ะ
สวัสดีครับพี่เวียนะครับก็ ดีใจมากนะครับแล้วก็สวัสดีด้วยนะครับน้องแป้นหรือว่าน้องปราวานนะครับที่ชื่นชอบ ในผลงานหรือว่า ชื่นชอบในตัว ของพี่เวียนะครับขอให้กำลังใจน้องแป้นนะครับก็สู้ๆครับเรา มีความสามารถนะครับแล้วก็ใช้ความสามารถของเราเนี่ย ให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็ ขอให้อย่าท้อนะครับคืออาจจะ มีแข่งขันบ่อยอาจจะเหนื่อยบ้างแต่ว่าก็ต้องสู้ๆนะครับวันนี้มีของขวัญมีของฝากให้น้องแป้นกับน้องประวานด้วยนะครับก็มีแมวน้ำนะเป็นตุ๊กตาแมวน้ำหนึ่งตัวมาให้เป็นเพื่อนกับน้องปลาวานนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ว้าว
อยากได้ไหมจ้า
อยากได้
ดึงนี่ครับโหน่ารักมากไปเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เวียด้วย
คือฟินแล้วใช่ไหม